อี พี เจ็ด Sort to Recycle
สวัสดีครับสำหรับ LEGO Education WeDo สองจุดศูนย์ อี พี นี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้เรื่อง Sort to Recycle นะครับหรือว่าการคัดแยกเพื่อการ Recycle นะครับ โดยที่เราจะต่อจำลองโมเดลนะครับ รถขยะหรือว่ารถ คัดแยกขยะเพื่อนำไป Recycle ต่อนะครับ โดยที่ ใน การ Recycle นะครับ ขยะแต่ละประเภทนะครับ Recycle แล้วเอาไปทำอะไรต่อบ้าง เดี๋ยวเราไปดูในบทเรียนกันเลยครับ อันดับแรกเราไปเริ่มต้นที่ซอฟต์แวร์กันเลย คราวนี้อันดับแรกนะครับ เราก็จะเข้าไปที่ซอฟต์แวร์ แอปพลิเคชัน wedo สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ ในบทเรียนนี้นะครับ ก็จะไปที่ Guide Project นะครับที่ แปด นะครับ เป็นเรื่อง Sort to Recycle นะครับ แล้วก็กด Go ไปเลยนะครับ ก็ ครับในเบื้องต้นเราก็จะดูวิดีโอในการสำรวจของ Mac และ วี อาร์ ก่อน อันนี้ในบทเรียนนะครับ ในสเต็ปต่อไปเราก็จะ ไปทำการ ต่อโมเดลจำลองนะครับ ระบบ หรือว่ารถในการคัดแยกขยะแต่ละประเภทของเรา ในขั้นตอนแรกเราก็จะเริ่มไปที่ต่อโมเดลก่อนนะครับ จากการกดไปที่ Start Building นะครับ แล้วก็ต่อโมเดลตามแบบต่อไปนี้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้หลังจากที่เราต่อโมเดลนะครับ เสร็จตามแบบนะครับ เราก็จะได้ตัวรถที่คัดแยกขยะ พร้อมกับตัวขยะแต่ละประเภทนะครับขึ้นมา ดังนั้นในขั้นตอนถัดไปนะครับ เราก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับ ตัว Hub กับตัวแอปพลิเคชันนะครับ โดยการกดเปิดเครื่องที่ตัว Hub ก่อนนะครับ แล้วก็กดไปที่ Connect นะครับ เพื่อที่จะเชื่อมต่อตัวแอปพลิเคชันนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะกลับไปที่แอปพลิเคชันของเรานะครับ แล้วก็ทำการเขียนโปรแกรมนะครับ เริ่มต้นโดยการเขียนโปรแกรมตามตัวอย่างนะครับ ที่บทเรียนให้มานะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ไปที่เลือกทิศทางของการหมุนนะครับของมอเตอร์นะครับบล็อกสีเขียวนะครับ แล้วก็กดไปที่บล็อกที่สองนะครับ เลือกให้มอเตอร์เนี่ยหมุนเป็นเวลาหนึ่งวินาที เสร็จแล้วเราจะเลื่อนไปที่ตัวบล็อกสีเหลืองนะครับ ก็เป็นการหน่วงเวลานะครับ เป็นสามวินาทีนะครับ แล้วก็บล็อกสีแดงนะครับ ส่งเสียงดนตรีนะครับ เป็นเสียงเพลงที่สิบสี่นะครับ แล้วก็เลือกกำลังนะครับของมอเตอร์นะครับ มีกำลัง power เท่ากับสี่ แล้วก็ทิศทางการหมุนของมอเตอร์นะครับ แล้วก็หมุนเป็นระยะเวลาทั้งหมด ห้า วินาทีเสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมของเรา คราวนี้เราก็จะลองนะครับ ทดสอบโปรแกรมของเราในการกดปุ่ม play นะครับ เพื่อที่จะรันดูว่าตัวรถของเรามีการเคลื่อนไหวกลไกในการคัดแยกขยะอย่างไรนะครับรถของเราก็จะส่งเสียงนะครับขึ้นมานะครับ แล้วก็รอเวลานะครับ เสร็จแล้วก็จะทำการเทขยะทิ้งลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือโปรแกรมที่ตัวอย่างบทเรียนให้มานะครับ ครับจากโมเดลที่เราได้เรียนไปนะครับสำหรับบทเรียน Sort to Recycle นะครับหรือว่าการคัดแยกเพื่อการ Recycle น้องๆก็จะเห็นว่าโมเดลรถของเรานะครับทำการแยกขยะนะครับ แต่ละประเภทตามขนาดนะครับขนาดขยะที่มีขนาดเล็กพอดีกับช่องในการคัดแยกก็จะตกออกไปนะครับเก็บไว้ที่หนึ่งก็ขยะที่ไม่สามารถ ออกจากช่องได้นะครับก็จะถูกคัดแยกไปเก็บไว้อีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้ใน บทเรียนที่อยากให้น้องๆนะครับไปเรียนรู้เพิ่มเติมก็คืออยากให้น้องๆได้ลองนะครับ เปลี่ยนโมเดลหรือว่าดีไซน์ตัวรถของเรานะครับให้สามารถที่จะ คัดแยกขยะได้หลายประเภทและก็หลายขนาดมากขึ้นนะครับสำหรับบทเรียนที่อยากให้น้องๆได้ทดลองเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ ทำการดีไซน์โดยการแก้ไขโปรแกรมหรือติดเซ็นเซอร์นะครับในการตรวจเช็คขยะ นะครับ ก็สามารถดีไซน์ รถได้ ตามจินตนาการของน้องๆเลยหรือว่าจะเข้าไปดูที่ model library ของเราในแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ ก็สำหรับบทเรียนนี้นะครับก็หวังว่าน้องๆจะ ได้รับประโยชน์แล้วก็มีไอเดียในการคิดเพื่อคัดแยกขยะนะครับเพื่อไปพัฒนาในชุมชนที่น้องๆอยู่หรือว่าพัฒนาส่วนโรงเรียนของน้องๆหรือว่าพัฒนาประเทศต่อไปนะครับก็สำหรับ อี พี นี้ก็ จะขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใน อี พี ถัดไปนะครับแนะนำบทเรียนในเรื่องอะไรนะครับก็รอติดตามใน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ
แกมมาโก้ ประเทศไทย จำกัด